สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดสำบายดีบ่ครับ วันนี้ผมพามาเบิ่งความน่ารักของสุนัขกับการฝึกของเจ้าของสุนัขครับ มาบ่ทันเสียดายเสียดายครับ เบิ่งความน่ารักของสองตัวสุดท้ายไปพลางๆแล้วกันนะครับ ตัวเล็กน่ารักว่ะ ตัวเล็กน่ารัก โอ้โห โอ้โห <laughs> เออ อืม <laughs> น่ารักอ่ะ ตัวเนี้ย อืม ไอ้หมาตัวนี้จะปล่อยตัวแล้วครับ <laughs> เออ จะหัก อ๋อ มันผิดพลาดแล้วมั้งครับเนี่ย บอ สงสัยบอเสือฟัง สงสัยเลยครับเลย <laughs> มันบ่เสือฟังครับ มันบ่เสือฟัง <laughs> ก็เก่งอ่ะ สอนเก่งนะเนี่ย <laughs> เก่งอ่ะก็เก่ง ถึงจะไม่ได้ นั่นก็เก่ง
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ มอยมอย สวัสดีครับ